สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาเข้าครัวกับช่องตาปู Channel วันนี้ตาปูไม่ได้ทำกับข้าวเอง เราจะมาแนะนำกุ๊กคนใหม่ของเราก็คือพี่สาวของตาปูนั่นเองนะครับ อันนี้อะไรรู้ไหม รู้จักหรือเปล่า ภาษาใต้ก็เรียกว่าลูกเนียง ลูกเนียง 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 ลูกเนียงนะครับนะ ลูกเนียง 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 มันจะเป็นเม็ดๆเนี่ย อร่อยมาก กินน้ำพริก น้ำพริก เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณพี่กำลังเตรียมอุปกรณ์ เตรียมอะไรนะ อุปกรณ์ <laughs> ในการทำอาหาร โอเค ไปรับชมกันเลยนะครับ เข้ามาแล้วอันดับแรกอย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ตาปูด้วยนะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องตาปู Channel นี่คือครัว ครัว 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 วันนี้ทำแกงส้มครับ แกงส้มมะละกอใส่จ้ออดิบ ไปดูกันเลยก่อนนะ ครับ นี่พี่สาวกับพี่สาว พี่สาว เอาละ อะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาทำแกงส้มค่ะ ตอนนี้นะกำลังหั่นมะละกออยู่ค่ะ นะคะ แต่ยังไม่ได้ปรุงนะคะ ตอนนี้ทำผักก่อนค่ะ เชิญชม เชิญดูกันได้นะคะ
ในบอจอดิบกัน
นี่ค่ะ
จ้อดิบกันเลย จ้อดิบ จ้อดิบ
นี่คือมะละกอนะคะ ยังไม่ได้หั่นค่ะ ค่ะ นี่มะละกอนะคะ
ไอ้อยู่จ้อดิบกัน จ้อดิบ
นี่คือ
ทางช่อดิบค่ะ
แกงส้มนะคะ
ค่ะ ต้องลอกก่อนนะคะ
ถ้าไม่ลอกรับประทานไม่ได้ค่ะ มันคันค่ะ
ค่ะ แกงสมรมนะคะ มะละกอหน่อยหนึ่ง แล้วก็
ตังช่อดิบหน่อยหนึ่ง
ค่ะ แกงแบบบ้านๆค่ะ
แกงของใต้นะคะ แกงของใต้ค่ะ หรอยพี่น้องเออ แต่ใจแกงเซ็ตค่ะ นะคะ ต่อจากต่อกีบต่อปลาบ้านค่ะ กำลังทำอยู่ค่ะ ไม่ได้ทำได้เตียนนี่ เนี่ยค่ะ
กำลังหั่นกาติ้ม
เครื่องเลี้ยงนะคะ ปรุงด้วยแกงส้มค่ะ
มา 3 วันแล้วครับ
เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวดู
ดี ตำแล้วต้องหรอยค่ะ
ถ้าไม่หรอยไปใช้ฝีมือกระเทยนะคะ <laughs> กาเนี่ยปลาเตาแล้วเจ้า ปีกินมั้
ตอนนี้นะคะกำลัง
ไม่ว่านี่
เดี๋ยวไปรับชมตอนที่ว่าตอนแกงกันนะครับ
นี่ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
มาอะไรวันครับ มาอะไรวันครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาหั่นนะคะ หั่นแบบแกงส้มค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะ กำลังตั้งหม้อแกงค่ะ ต้มน้ำร้อนให้เดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ก่อยใส่เครื่องค่ะ
<laughs> ค่อยใส่เครื่องนะคะ
ค่ะแรงปิดบางแรงโต้งมาติดน้ำปลื้อค่ะคนใต้นะคะแรงกลางไม่จับนะคะ ตอนนี้กำลังปรุงอยู่นะคะกำลังต้มน้ำร้อนค่ะปักอะ ฟาดเสร็จแล้วนะคะ อันเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ หลอกคอค่ะ มะละกอ กับตังชอบกินดิบค่ะ แกงส้มนะคะ วันนี้จะมาแกงส้มค่ะ ดูนะคะ วิธีการแกงส้ม กินอะไรนะคะ ตอนนี้น้ำแกงยังไม่เดือดค่ะ ยังไม่เดือดค่ะ
<laughs> ยังไม่เดือดค่ะ
ตอนนี้น้ำแกงยังไม่เดือดนะคะ จะใส่เครื่องก็ใส่ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ วิธีแกง นี่คือปลาค่ะ ปลานะคะ มีปลาหลาดค่ะ แล้วก็ปลา อันนี้ปลาสับค่ะ อันนี้ปลาหลาดนะคะ อันนี้คือปลาหมอค่ะ ปลาบ้านๆนะคะ แกงส้มอร่อยเลิศค่ะ เลิศมากเลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวค่อยดูนะคะ เดี๋ยวค่อยดูค่ะ ติ๊กตอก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  ฝาน้ำจะเดือดนะคะ ติ๊กตอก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  ค่ะ ตอนนี้คะ น้ำร้อนเดือดแล้วค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องลงไปนะคะ นี่ค่ะ ปรุงเครื่องใส่เครื่องลงไปนะคะ ในหม้อแกงค่ะ โอเค
โอเค
โอเคค่ะ นะคะ รู้สึกว่าน่าจะอร่อยนะคะ สีน้ำแกงนี่สวยสวย สีสวยมากค่ะ เครื่องแกงตำเองนะคะ ไม่ใช่เครื่องซื้อนะคะตำเองค่ะตำแบบนี้ค่ะ ตำครกนะคะ แล้วก็ พอใส่เครื่องแล้วนะคะ ใส่เครื่องก็ใส่ปลาค่ะ ใส่ปลานะคะ นี่ค่ะ ใส่ปลาไปค่ะ โอ๊ย หอมมากเลยค่ะหอมมากค่ะ
แรงตายมาแรงกลางมา
หอมมากนะคะ พอใส่ปลาลงไปในหม้อนะคะ รู้สึกว่าจะหอมมากเลย ปลานะคะ นี่ ปลาบานๆค่ะทำเวลค่ะนี่เห็นไหม อยู่แบบน่ากินค่ะรู้สึกว่า น่าหวานจะร่อยนะคะปรุงแกงนะคะเห็นไหมค่ะ นี่ค่ะ ได้ค่ะเห็นไหมเห็นไหมดูสิดูน้ำดู เห็นไหม ดูสิคะน้ำแข็งค่ะสวยค่ะ
อะไรไม่ได้
แกงส้มการ้อยกา
คนครับ
ร้อยกาอะไรมั้งตะกัง ไม่ต้องกวนเลยนะคะเดี๋ยวปลามันจะเละเดี๋ยวปลามันจะเปื่อย รอแป๊บหนึ่งใส่ปักค่ะให้ปรุงก่อน สักปักนึง
ไปกดช่วยนะคะ
ค่ะ พอปรุงแล้วใส่ปักใส่ใจ นี่ค่ะปัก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 ปักนะคะเยกนะคะใส่มะละกอก่อนนะคะต่อใส่ต่างโจกกินดิบค่ะเพราะว่ารับมะละกอมันแกงว่านค่ะ ต่างโจกดิบใส่ล่างค่ะต่างโจกดิบพอใส่แล้วกับปรุงค่ะ อันนี้แต่ใส่มะละกอก่อน เดี๋ยวนะคะ ให้ เครื่องแกง เครื่องตายก่อนค่ะต่อใส่ปัก ให้ปลาตายก่อนให้ปลาไอ้ข้าวก่อนนะคะต่อใส่ปักค่ะ
โอเค
เอานะคะ ตอนนี้ก็ ใส่ปักนะคะ ใส่ผักใส่มะละกอลงไปหน่อยนึง ใส่มะละกอนะคะ รู้สึกว่าจะร้อยค่ะเนี่ยใส่หลอกกอแล้ว รู้สึกว่าจะอร่อยนะคะ ค่ะ ไม่ต้องกวนหมากใส่ปลานะคะเดี๋ยวปลาเปื่อยค่ะ นี่ค่ะ แป๊บนึงใส่มะละกอแล้วนะคะ โอเค ชิมก่อนนะคะ ใส่มะละกอค่ะ โอเคค่ะให้มะละกอนะคะ เดี๋ยวก็นะคะตอนนี้นะคะ นี่คือส้มนะคะ นี่คือส้มนี่คือส้มหมาเน่าค่ะ
ส้มนาว
ส้มเน่าค่ะ ส้มเน่านะคะ เดี๋ยวปรุงแป๊บเดี๋ยวใส่ส้มเน่าค่ะ
โอเค
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเกลือใส่ส้มนะคะใส่ส้มมะนาวลงไปในหม้อนะคะ ได้เลยค่ะโอเคค่ะ ใส่ส้มนะคะ ใส่ส้มเสร็จแล้วค่ะยังมีปักเลยค่ะแล้วก็ นี่ค่ะ ตั้งจอกินดิบนะคะ ที่บ้านเขาเรียกว่าเจ้าออดิบค่ะ ภาษากลางเหรอช่ออดิบ
จอดิบจอดิบจอดิบ
ซึ่งภาษาใต้เขาจะตั้งจอ
ตั้งจอกินดิบ
ตั้งจอกินดิบค่ะเนี่ยค่ะใส่ไปเลยนะคะ ตั้งจอกินดิบค่ะใส่ไปแล้วนะคะ
เออ
ใส่ปักเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ เสร็จแล้วค่ะขอใส่นี้หนึ่งค่ะ เพื่อความอร่อยนะคะ ค่ะ แป้งหวานนะคะนี่ค่ะนิดนึงนิดนึงไม่ต้องมากนะคะเดี๋ยวจะมากผมร่วงผมเลินค่ะ นิดนึงนะคะ โอเค นะคะ แล้วก็ปรุง
ใช่ไหม
เดี๋ยวค่ะแล้วก็ชิมหน่อยค่ะว่าอร่อยไหม ชิมนิดนึง
ไอ้ยา
เลิศค่ะอร่อยมากๆเลยอร่อยมากๆค่ะโอเค
โอเค
โอเค
ตอนนี้แกงสุกแล้วครับผม อันนี้คือปักนอกกับป้มปักนอลูกเนียงลูกเนียงนี่คือดอกโดนกับป้มดอกโดนปักนอลูกเนียงดอกโดนนะครับนาปักนอลูกเนียงดอกโดน